โครงการศึกษาความเหมาะสมการขยายคลองลอยจากเขื่อนผาจุกศรีสัชนาลัย สวรรคโลก จังหวัดอุตรดิตถ์ พื้นที่ลุ่มน้ำคลองด่านแม่คำมัน และลุ่มน้ำคลองยม ราษฎรมักประสบปัญหาด้านขาดแคลนน้ำทำการเกษตร โดยเฉพาะปัญหาภัยแล้งซ้ำซาก ฝนทิ้งช่วงเป็นประจำทุกๆปี ส่งผลโดยตรงต่อการใช้ประโยชน์ที่ดิน และผลผลิตด้านการเกษตรในพื้นที่ จากปัญหาดังกล่าว ราษฎรเครือข่ายคลองยม และเครือข่ายลุ่มน้ำคลองด่านแม่คำมัน ในพื้นที่อำเภอศรีสัชนาลัย อำเภอศรีนคร จังหวัดสุโขทัย และบางส่วนของอำเภอตรอน จังหวัดอุตรดิตถ์ ได้ทำหนังสือร้องขอให้กรมชลประทานแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำทำการเกษตร จนกระทั่งเมื่อปีงบประมาณ 2563 กรมชลประทานได้รับการอนุมัติงบประมาณการจัดทำรายงานศึกษาความเหมาะสม และได้มอบหมายให้กลุ่มบริษัทที่ปรึกษา ประกอบด้วย บริษัท YP Consultant จำกัด บริษัท PCBK International จำกัด บริษัท Southeast Asia Technology จำกัด และบริษัท SPT Consultant จำกัด ดำเนินการศึกษาความเหมาะสมโครงการ การศึกษาด้านสิ่งแวดล้อม การศึกษาด้านเศรษฐกิจสังคมและเศรษฐศาสตร์ ตลอดจนดำเนินงานด้านการมีส่วนร่วมของประชาชนไปพร้อมกัน ภายใต้ชื่อโครงการ โครงการศึกษาความเหมาะสม การขยายคลองลอยจากเขื่อนผาจุกศรีสัชนาลัย สวรรคโลก จังหวัดอุตรดิตถ์ จากการศึกษาความเหมาะสมของโครงการพบว่า แนวทางเลือกระบบคลองส่งน้ำตาดคอนกรีต เป็นรูปแบบการพัฒนาโครงการที่เหมาะสมที่สุด พื้นที่รับประโยชน์ครอบคลุม 22 หมู่บ้าน 5 ตำบลของอำเภอศรีสัชนาลัย อำเภอศรีนคร จังหวัดสุโขทัย และอำเภอตรอน จังหวัดอุตรดิตถ์ เป็นพื้นที่ชลประทานเปิดใหม่ทั้งหมด 35,000 ไร่ การส่งน้ำไปยังพื้นที่ชลประทาน จะส่งน้ำด้วยคลองลอยดาดคอนกรีต จากคลองส่งน้ำสายใหญ่ฝั่งขวา โครงการเชื่อมเขื่อนทดน้ำผาจุกจังหวัดอุตรดิตถ์มายังพื้นที่ พื้นที่ชลประทาน MC1 ประกอบด้วย ระบบลำเลียงน้ำจากคลองส่งน้ำสายใหญ่ฝั่งขวา ได้แก่สถานีสูบน้ำ MC1 ที่กม 48+690 อัตราสูบ 1.60 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ท่อลำเลียงน้ำ HDPE ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 1 เมตร ความยาว 1,200 เมตร เพื่อลำเลียงน้ำไปยังปากคลองสายหลัก MC1 พร้อมระบบกระจายน้ำ และอาคารประกอบส่งน้ำพื้นที่ชลประทานเปิดใหม่ 3,384 ไร่ ในพื้นที่ตำบลดงคู่ ตำบลท่าชัย และตำบลป่างิ้ว อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย พื้นที่ชลประทาน MC2 ประกอบด้วย ระบบลำเลียงน้ำจากคลองส่งน้ำสายใหญ่ฝั่งขวา ได้แก่ สถานีสูบน้ำ MC2 ที่กม. 51+685 อัตราสูบ 1.20 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที เพื่อลำเลียงน้ำไปยังปากคลองสายหลัก MC2 พร้อมระบบกระจายน้ำและอาคารประกอบ ส่งน้ำให้พื้นที่ชลประทานเปิดใหม่ 8,874 ไร่ ในพื้นที่ตำบลข่อยสูง อำเภอตรอน จังหวัดอุตรดิตถ์ ตำบลดงคู่ และตำบลท่าชัย อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย พื้นที่ชลประทาน MC3 ประกอบด้วย ระบบลำเลียงน้ำจากคลองส่งน้ำสายใหญ่ฝั่งขวาที่กม. 53+050 ด้วยทรวปากคลอง อัตราการระบายน้ำ 1.5 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที เพื่อลำเลียงน้ำไปยังปากคลองสายหลัก MC3 พร้อมระบบกระจายน้ำและอาคารประกอบ ส่งน้ำให้พื้นที่ชลประทานเปิดใหม่จำนวน 12,759 ไร่ ในพื้นที่ตำบลข่อยสูง อำเภอตรอน จังหวัดอุตรดิตถ์ และตำบลนครเดิด อำเภอศรีนคร จังหวัดสุโขทัย โดยตลอดกระบวนการศึกษาได้จัดให้มีกิจกรรมการมีส่วนร่วมและรับฟังความคิดเห็นของประชาชน อาทิ การเข้าพบหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง การประชุมรับฟังความคิดเห็นของประชาชนในพื้นที่จำนวน 5 ครั้ง นอกจากนี้มีการหารือกับผู้นำชุมชน กลุ่มเกษตรกร กลุ่มผู้ใช้น้ำ ทำให้ได้รับข้อมูลสะท้อนสภาพความเป็นจริงของสภาพพื้นที่เป็นอย่างดี การชดเชยที่ดิน ทรัพย์สิน การก่อสร้างของโครงการจะมีผลกระทบต่อที่ดินทำกิน พื้นที่ทำการเกษตร ซึ่งขั้นตอนก่อนก่อสร้างจะมีการสำรวจเพื่อจ่ายค่าชดเชยที่ดินและทรัพย์สินแก่ประชาชนอย่างละเอียดต่อไป เพราะน้ำจะทำให้คุณภาพชีวิตของพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่โครงการดีขึ้น และยังช่วยเพิ่มศักยภาพการผลิตและผลผลิตจากการใช้ทรัพยากรในพื้นที่ให้เกิดประโยชน์อย่างคุ้มค่า โครงการขยายคลองลอยจากเขื่อนผาจุกมายังพื้นที่ลุ่มน้ำคลองด่านแม่ขมัน และลุ่มน้ำคลองยม เพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนที่เกิดขึ้น จะทำให้การบริหารจัดการน้ำเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ก่อประโยชน์สูงสุดกับประชาชน กรมชลประทาน งานเพื่อแผ่นดินไทย